นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกล้งแฟน โดย เมนทอสแล้วก็ S นะครับผม ผมดูคลิปมาดังๆใน Facebook หลายช่องแล้ว ผมอยากลองดูมากว่ามันจะฟูเหมือนในคลิปไหม ลองดูครับ นี่ผมเตรียมมาแล้ว ตัวเทปใส มันหย่อนได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ วิธีการของเรานะครับก็คือ เอาตัวเมนทอสติดเทปใสแล้วก็หย่อนเข้าไปเลยครับ แล้วมันจะปูม เอาดูปฏิกิริยาครับว่า ทรายจะเป็นยังไง นี่ใส่ไปเลยใส่ไปเลย นี่นะฮะเราจะเรียง แบบนี้เลยตามสติ๊กเกอร์ตามใส่ จะเรียงชิ โอเคนะฮะแผนการเรา สำเร็จแล้ว อุ้ยอุ้ยเธออะไรอะอะไรอะ
อะไรเนี่ยก๊อตเธอเล่นอะไรของเธอเนี่ย
มัน มันไม่ฟูอ่ะมันไม่ ฟูเต็มตัวเธออะ
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย เก็บด้วย
เขากะเขากะว่ามันจะฟูเนี่ยทุกคน
กะใช่ไหม
มันไม่ฟูโถเมนทอสใส่
มานี่มานี่ มานี่ อ่ะ
ผมพยายามเขย่าแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเขย่าเลย ไปอันนี้เดี๋ยวอัดให้ ไปเลยจ้ะ
ไม่คือเจตนาเขาเขาต้องการให้มันมันฟูไงใส่เข้าไปแล้วมันฟูใส่เธอ
ไม่มีเจตนา เก็บแล้วก็ขัดขัดนู่นด้วยแล้วก็ขัดนี่ด้วย
อ้าว เป็นเป็นหน้าที่เขาเลยเหรอเธอจะล้างอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ขัดไปเลย
โอ้ ไม่น่าเลย เสียฟอร์มเลย
เธอเนี่ยแล้ว ซื้อมาทิ้ง
ฟู ฟูก็ไม่ฟู ยังโดนใช้ล้างห้องน้ำอีก อะไรวะเนี่ย ก็เขาต้องเขาต้องยังไงบ้างเนี่ย
เอานู่นก่อน อันนู้นก่อนแล้วก็มานี่ราดน้ำให้หมดเลยแล้วก็ขัดขัดให้หมดเลยเนี่ยพื้นที่ที่บริเวณที่มันเปิดๆเนี่ยก็คือขัดทั้งหมดทั้งแถบนี่เลยแล้วก็ข้างในนู้นด้วย
หมดนี่เลย
ใช่
โอ้ย จะแกล้งทั้งทีก็พลาดซะได้โอ้ย
เอาน้ำยาใส่ด้วยนะ
ใส่น้ำยาด้วย
ใช่
โอ้
ข้างในด้วยเดี๋ยวไปข้างในด้วย
ข้างในอีก
Okay. Yeah.